สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะกับนม Dutchmill กลิ่นคาราเมลพุดดิ้งนะครับเดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างตัวนี้นะครับเฮ้ยส่วนประกอบค่อนข้างน่าสนใจนะครับเขาใช้นะครับเป็นนมโคนะครับและก็เป็นนมผงเต็มมันเนยนะครับแล้วก็นมผงขาดมันเนยนะครับ3อย่างนะครับแล้วก็น้ำตาล ในนี้นะครับมีน้ำตาลอยู่18กรัมนะครับซึ่งนะครับถ้าเราอ่านตามส่วนประกอบนะครับเฮ้ยมันจะได้นะครับรสชาติที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่าเมื่อนมโคนะครับรวมกับไอ้พวกนมผงไปเนี่ยรสชาติมันจะเข้มข้นขึ้นนะครับเดี๋ยวคราวนี้ดมกลิ่นสิ โอเคนะเฮ้ย กลิ่นคาราเมลหอมกลิ่นคาราเมลหอมทำรสชาติกลิ่นคาราเมลได้ดีมากเลยครับกลิ่นดี กลิ่นหอมคาราเมลคราวนี้ชิมรสชาติจ้ะ ตัวเนี้ย ทำรสชาติได้ดีนะครับแต่ว่า คือ ตัวเนี้ย คาราเมลอ่ะถ้าพี่หลับตากินนะพี่จะบอกว่านี่คือนมกลิ่นคาราเมลนะครับเพราะว่ารสชาติคาราเมลเนี่ยเขานำและดีมากนำตั้งแต่กลิ่นละแต่ว่าความเป็นพุดดิ้งอ่ะมันจะมีความมาอ่อนๆนะครับแต่ว่าเฮ้ยคาราเมลชัดเจนมากเลยกินไปแล้วเฮ้ยนึกถึงแบบว่าคาราเมลอ่ะกลิ่นคาราเมลก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็พุดดิ้งมานิดเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยใครได้คิดว่าจะมีความพุดดิ้งนำและคาราเมลตามไม่ใช่นะครับตัวนี้คือนมคาราเมลเลยแล้วก็จะมีรสกลิ่นพุดดิ้งอ่อนๆออกมานะครับซึ่งเฮ้ยถือว่าทำได้ดีนะจ๊ะนี่ตามรูปจ้ะเนี่ยคาราเมลเต็มที่เลย กลิ่นหอมคาราเมลนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครคาดหวังความเป็นพุดดิ้งเนี่ยอาจจะต้องลดความคาดหวังมานิดนึงนะครับเพราะว่าเขาเอารสชาติของคาราเมลอ่ะนำแล้วก็ตามด้วยพุดดิ้งนะครับแล้วก็ถือว่าทำได้อร่อยนะครับแล้วก็หวานกำลังพอดีโอเคครับแล้วจบการรีวิวคลิปนี้เพียงแค่นี้นะจ๊ะชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยและใครอยากสนับสนุนช่องเบี้ยนะครับก็มีช่องทาง Affiliate อยู่นะครับสามารถกดเข้าไปได้นะจ๊ะและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ